เปิดประสบการณ์สัมผัสทะเลภาคใต้กันอีกครั้ง ออกไปบันทึกเรื่องราวของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามและเงียบสงบไปพร้อมกับการเรียนรู้วิถีชุมชนอันมีเสน่ห์ท่ามกลางวิวสวยๆของป่าเกาะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอันดับต้นๆของประเทศไทย และทริปนี้มีกิจกรรมที่สาย adventure ไม่ควรพลาด เหมาะกับการไปคลายร้อน เรียกว่าสนุกครบรสสำหรับนักท่องเที่ยวสายลุยแน่นอนครับ เริ่มต้นการเดินทางที่บ้านท่าด่าน ตำบลเกาะพันหยี อำเภอเมืองจังหวัดพังงา เมื่อเช้า อากาศดีมากเลยก็เลย บอกให้กัปตันเรือออกไปวนเรือชมวิวทิวทัศน์หน่อยกับคลองที่ออกมาจากด้านนู้นแต่ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางการเดินทางท่องเที่ยวทางเรือเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องใส่ชูชีพ อย่างผมเนี่ยเดินทางบ่อยมากผมก็เลยต้องมีชูชีพเตรียมของผมมาด้วยนะครับ อย่าลืมใส่ชูชีพ ไม่ว่าจะว่ายน้ำเก่งแค่ไหนอะไรยังไงชูชีพเป็นเรื่องสำคัญ ฮะ เห็นไหมเท่ไหมใส่ชูชีพแล้ว อย่าลืมรูดด้วยนี่ พร้อม ชาชักชาชักชักจะร้อน พังงาจังหวัดริมฝั่งอันดามันที่ร่ำรวยทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวทั้งทะเลภูเขามีความหลากหลายทางวัฒนธรรมซึ่งถูกถ่ายทอดผ่านวิถีชีวิตของชาวบ้านท้องถิ่นบริเวณอ่าวพังงาที่ส่วนใหญ่ทำอาชีพประมงและกระชังเลี้ยงสัตว์น้ำครับ ล่องเรือจากท่าเรือบ้านท่าด่านใช้เวลาไม่นานก็ถึงเกาะปันหยีแล้วครับ
เกาะปันหยี ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยแล้วก็เป็นชุมชนของชาวบ้านที่มาอยู่กันที่นี่ด้วย เสาสูงมากเพราะน้ำมันจะขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงอันนี้เป็นชุมชนดั้งเดิมเลยจะเห็นบ้านเนี่ยเป็นบ้านแบบเดิมๆสีสีอาจจะมีปรุงแต่งบ้างเล็กน้อย ปันหยีเนี่ยมันจะมีสองด้าน ด้านหน้าเนี่ยเจอมากจะเป็นร้านอาหารเขาไว้รับนักท่องเที่ยวเวลามาก็จะลงหน้าด้านหน้าแล้วก็เป็นร้านอาหารแล้วด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งด้านหลังเนี่ยจะโดยมากจะเป็นชุมชนของชาวบ้านที่อยู่อาศัยกันอยู่ด้านหลังแล้วก็จะเห็นมัสยิดด้านซ้ายมือ อันนั้นที่เห็นไกลๆนั่นคือสนามฟุตบอลกลางน้ำ ก็เป็น จุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวก็มาชมลงไปเล่นกัน ด้านนู้น
เกาะปันหยีเกาะเล็กๆที่มีที่ราบประมาณหนึ่งไร่มีบ้านเรือนประมาณสองร้อยหลังคาเรือนประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพประมงเป็นหลัก ภายใต้บริบทวัฒนธรรมอิสลามมานานกว่าสามร้อยปีโดยชุมชนปันหยีตั้งอยู่ติดกับภูเขาหินปูนที่มีลักษณะสูงใหญ่และกว้างสามารถบังคลื่นลมได้เป็นอย่างดีเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างสีสันท่ามกลางธรรมชาติที่แวดล้อมไปด้วยเกาะน้อยใหญ่และป่าชายเลนของอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาครับ
คือตรงนี้เขาเรียกโหนทรายมันเป็นปรากฏการณ์ที่อยู่ในช่วงของน้ำลงพอน้ำลงปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นขึ้นเป็นสันสันสันแล้วก็เป็นที่มาที่ไปของคำที่เขาเรียกกันว่า สันหลังมังกรมั่งทะเลแหวกมั่งก็คือแบบนี้แหละฮะด้านหลังคือเกาะปันหยีอยู่ตรงนู้นนะฮะอันนี้จะเรียกว่าป่าเกาะหรือทะเลเกาะก็ได้เพราะมันมีเกาะเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยด้านนู้นจะเป็นไปที่เขาตะปู เดินชมกันนิดหน่อยตรงนี้สวยมากๆ อันนี้เป็น เศษเปลือกหอยเล็กๆนะครับที่อยู่ที่นี่เกือบทั้งเกาะเนี่ยคืออันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเกาะที่มันจะจะไปเป็นทรายนะฮะ
อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา อยู่ฝั่งทะเลอันดามัน ครอบคลุมอำเภอตะกั่วทุ่ง อำเภอเกาะยาว และอำเภอเมืองพังงา ซึ่งมีเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่สวยงาม สร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วโลกมาอย่างเนิ่นนาน
ก็มีที่อยู่หลังอยู่หลังเขาที่ยาวๆนะคะ
ตอนนี้เรามองอีกอีกแบบหนึ่งคือเสม็ดนางชีมองเห็นไกลๆนู่นเวลามองจากยอดเขาเสม็ดนางชีมามันก็จะเห็นเนี่ยวิวตรงนี้แต่ตอนนี้เราเราเรากลับมุมกันอยากนำเสนอให้เห็นว่าถ้าเรามองจากทะเลไปมองกลับเข้าไปที่เสม็ดนางชีสวยนะครับเป็นอีกมุมมองหนึ่งเดี๋ยวจะให้เห็นมุมสูงเหมือนกันว่าถ้าเรามองมุมสูงจากทะเลกลับเข้าไปที่เสม็ดนางชีมันจะสวยยังไง
โดยมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจและอันซีนหลายแห่งทั้งเสม็ดนางชี เขาตะปู และเกาะทะลุ บอกได้เลยครับว่าเป็นศูนย์รวมแหล่งท่องเที่ยว Amazing ที่อยากชวนให้ออกไปสัมผัสด้วยตาตัวเองจริงๆ เพราะมองมุมไหนก็สวยงามไปหมด ธรรมชาติของท้องทะเลได้เอื้ออำนวยต่อการทำประมงน้ำตื้น ซึ่งเป็นรายได้หลักของชาวบ้านในเกาะปันหยี จึงทำให้ที่นี่เป็นแหล่งอาหารทะเลสดๆ ที่พลาดไม่ได้เมื่อมาถึงครับ
ชักลอก
โอเค
อันนี้เป็นวัตถุดิบนะฮะเอามาจากธรรมชาติเลย
ธรรมชาติจาก
อ่า
จากที่ว่าชาวบ้านหามาได้
อ๋อ
หนูเป็นตัวแทนรับซื้อของที่นี่
อ๋อ
จ่ายรายได้ให้กับชาวบ้าน มีกุ้งมังกรเข้ามาสดๆ มีปลากระพงกับปลาเก๋า แล้วก็ฝั่งนี้กุ้งมังกร
อันนี้ทำอะไรกินนะ
อาหารหลักขึ้นชื่อนะคะ กุ้งมังกรเผาอบเนย ผัดผงกะหรี่ ผัดน้ำพริกเผา แล้วก็ผัดพริกไทยดำ
มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่มัน ครบเครื่องจริงๆในเรื่องของบรรยากาศแล้วก็อาหารอันนี้ กุ้งมังกรสดๆ พอส่วนหัวมาเป็นต้มยำอันนี้ปลากระพงดูเห็นเนื้อเนื้อเนื้อดีมาก อันนี้เป็นแกงแบบบ้านๆเลยแกงกะทิอันนี้ขอเข้ามาเป็นพิเศษนะเพราะอยากกินดูแล้วมันน่ากินมากอันนี้เป็นแกงของทางใต้เลย กินกินกินลงกินเดี๋ยวหมดนะ
หมู่บ้านเกาะปันหยีมีบ้านเรือนประมาณ สามร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน ส่วนใหญ่เป็นบ้านชั้นเดียว ปลูกยกพื้นสูง เรียงรายอยู่ในทะเลอ่าวพังงา ส่วนที่เป็นพื้นดินเชิงเขา ชาวเกาะปันหยีใช้เป็นพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้าน เป็นที่ตั้งมัสยิดดารุสลาม ที่มียอดโดมสีทองโดดเด่น สวยสง่า และยังมีสนามฟุตบอลลอยน้ำ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสนามที่มีวิวสวยที่สุดในโลกอีกสนามหนึ่ง อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงายังมีแหล่งท่องเที่ยวสุดอันซีนอีกแห่งที่ต้องไปชมให้ได้คือถ้ำลอดใหญ่ครับ
ครับบริเวณนี้เป็น อยู่ในอ่าวพังงานะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นถ้ำถ้ำลอดใหญ่ ซึ่งเข้ามาอยู่ข้างในลึกหน่อยจะมีป่าโกงกางล้อมรอบระยะของถ้ำประมาณร้อยเมตร จากปากถ้ำไปถึงสุดข้างใน ข้างในก็จะมีนี่ถ้ามองกลับไปมันจะเห็นหินงอกหินย้อย เวลาอยู่ข้างในต้องคอยคลัดดีๆเพราะว่าลมมันจะดันให้เรือขวาง สวยมากๆเลย
การพายเรือคายักที่ถ้ำลอดใหญ่ถือเป็นอีกกิจกรรมท่องเที่ยวสุดอันซีนที่มีทัศนียภาพสุดตระการตา โดยภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยรูปทรงสวยงามแปลกตาท่ามกลางป่าโกงกางถือเป็นจุดเด่นของธรรมชาติที่นี่ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ทางทะเลไว้อยู่มาก
หลังจากเมื่อเช้านี้ทั้งพายเรือทั้งขึ้นไปเที่ยวบนเกาะ แล้วก็ชมธรรมชาติ เขาเรียกป่าเกาะที่อ่าวพังงาแล้วก็ย้ายมาที่ท่าเรือทับละมุนะดูคึกคักมากท่าเรือทับละมุนี่อยู่ในอำเภอท้ายเหมือง พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปล่องแพไม้ไผ่ที่คลองวังเคียงคู่นะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ ที่เราพักวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาดูพระอาทิตย์ตก เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ท่าเรือทับละมุของวันนี้แล้วพรุ่งนี้ ไปอีกน้ำหนึ่งคือน้ำจืด ล่องแพไม้ไผ่ที่ คลองวังเคียงคู่ครับเนี่ยดูพระอาทิตย์ก่อน
ออกเดินทางนั่งรถไปตามเส้นทางที่อำเภอท้ายเหมืองไปจุดลงแพไม้ไผ่ที่วังเคียงคู่ครับ
อันนี้อาจจะมีเสียงคำรามของท่อไอเสียนิดหน่อย ประมาณห้านาทีจะไปถึงจุดที่ล่องแพกันนะฮะ อยู่ท้ายกระบะไปก่อนชมวิวทิวทัศน์โน่น ถึงแล้วครับ สวัสดีครับ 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 พังงาเนี่ยเวลาคนมาก็จะนึกถึงทะเลนะแต่จริงๆแล้วพังงาเนี่ยมีมีสายน้ำ เป็นน้ำจืด ที่แอบซ่อนอยู่แล้วมันเป็นการเดินทางแบบโลคาร์บอนเป็นการเดินทางแบบอนุรักษ์โดยใช้ไม้ไผ่ไม้ไผ่นี่มันย่อยสลายนะตอนนี้อยู่กับพี่ผู้ใหญ่บ้านนะผู้ผู้ใหญ่กมลนะเป็นคนคิดริเริ่มในการใช้
ครับผม
วัสดุของธรรมชาติแล้วก็ใช้เส้นทางธรรมชาติในการล่องแพออกมาจากข้อมูลเราเรียกว่าคลองวังเคียงคู่แต่ถ้าของทางพื้นบ้านในนี้เรียกคลอง
อ๋อเมื่อเมื่อสมัยคน เก่าแก่เขาบอกว่าทำไมต้องเรียกวังเคียงคู่เขาบอกว่าสมัยก่อนมีธรรมชาติเยอะแยะเขามีเสือ
ฮะ ฮะ
มีเสือเยอะแยะแต่เสือนั้นเป็นลายลายแมลงภู่
อ๋อ
จะมาเล่นน้ำ
อืมอืม
จะมาเล่นน้ำที่ที่วังตรงนั้นแหละเขาเรียกเลยเรียกว่าวังแมลงภู่แต่อยู่ๆพอความเจริญเกิดขึ้นมาปั๊บก็มีคนมาเที่ยวสาวๆมาเที่ยวเป็นคู่เป็นคู่อะไรเนี้ย
ฮะ อ๋อ ครับครับครับ อ๋อ
เลยทางทางชุมชนว่ามันน่าจะเปลี่ยนชื่อให้ดูแล้วสวยงามกว่านี้ได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยเป็นว่าวังเคียงคู่ซะ
อ่า
ครับผม
ระยะทางสามกิโลขึ้นอยู่กับน้ำ
ครับเวลาอยู่กับน้ำว่าน้ำเยอะก็ประมาณ ยี่สิบห้าสามสิบนาทีนะครับถ้าตามน้อยก็สี่สิบถึงห้าสิบแล้วแต่ความน้ำ
อืม อืม อืมอืม
แต่ทีนี้จะได้ได้เปรียบเรื่องเรื่องน้ำครับน้ำที่นี้ใสและเย็นนะครับเพราะว่า
อืม
พังงาเราเรามีใจมีแร่เยอะ
ฮะ
น้ำนี้ผมว่าน่าจะผ่านแร่มาเย็นผิดปกติครับ
อ่าการ อ่าการกรองแล้วก็เย็นผิดปกติ
เออ เย็นเย็นปกติครับครับผมกว่าคลองอื่นๆครับ
อืม ฮะ
ครับผม
เดี๋ยวผมไปเลยดีกว่านะฮะเพราะว่าได้ยินเสียงน้ำแล้วสายน้ำเนี่ยมันจะได้สัมผัสความเย็น
ได้ เชิญเลยครับ ทีมงานกำลังเตรียมแพอยู่ครับ
ได้ครับ ครับช่วงล่องแพช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำมันน้อยมากๆแต่ว่าถือถือว่าเวลาน้ำน้อยเนี่ยมันก็ความปลอดภัยมันก็มากน้ำก็ประมาณเข่าเพราะนั้นตอนนี้ชูชีพ ขออนุญาตไม่ใส่ครับ เพราะว่าน้ำมันตื้นมากๆแค่แค่นี้เอง อันนี้มาช่วยทอนะฮะ หลักๆแล้วคนทอจะอยู่ข้างหน้าที่ควบคุมการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาข้างหลังแค่ค้ำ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 ไป
ล่องแพไปตามสายน้ำใสบริสุทธิ์ที่มีต้นน้ำไหลมาจากอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมยอดนิยมของนักท่องเที่ยวระหว่างทางจะได้สัมผัสกับบรรยากาศอันร่มรื่นในรูปแบบเรียบง่ายขอลองปล่อยใจสบายๆไปบนแพไม้ไผ่พร้อมกับสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดครับ
ระหว่างทางมาตอนนี้มาเจอแล้วงูป้องทองอยู่นี่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาอิ่มหรือไม่อิ่มแต่ว่ากลางวันคือเขานอน ป้องทองเนี่ยเป็นงูที่กลางคืนออกหากินและกลางวันก็มาหาที่นอนเขาก็พันนอนอยู่บนนู้น คือเวลาล่องแพเนี่ยก็ต้องมีเจ้าหน้าที่หรือผู้ชำนาญล่องไปด้วยเพราะว่าบางทีบนบนยอดไม้มีอะไรอยู่เราก็ไม่รู้แต่อันนี้พี่แกรู้แกก็บอกเนี่ยงูอยู่ข้างบนแต่ว่าโดยธรรมชาติเขาจะไม่หล่นลงมาใช่ไหมฮะ ไม่ว่าจะอิ่มท้องป่องแค่ไหนก็ไม่หล่นกันนะอยู่นี่
บรรยากาศของเส้นทางโอบล้อมไปด้วยผืนป่าเขียวขจีและมีน้ำใสไหลเย็นตลอดทั้งปีโดยกิจกรรมนี้มีความปลอดภัยสูงสามารถเข้าร่วมได้ทุกวัยเลยครับแต่ในบางช่วงที่เจอกับแก่งหินก็ต้องออกแรงช่วยถ่อแพกันสักหน่อย
ครับตรงนี้เป็นจุดพักและตรงนี้ก็จะมีชากาแฟให้คือแบบชาวบ้านเลยเอาผลไม้เอากล้วยอะไรลงมาสวัสดีครับ อ่าแล้วก็มีกล้วยมีผลไม้มีสับปะรดเป็นผลไม้พื้นบ้านแถวๆนี้ มีชามีกาแฟด้วยใช่ไหมครับอ่าดีมากครับน้ำใสมาก ตรงนี้เป็นจุดพักนะฮะจะเรียกว่าครึ่งทางก็เกือบเกือบเกือบครึ่งทางแล้วเมื่อกี้ถามพี่ที่ถ่อเรือมา นักท่องเที่ยวผ่านมาตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ลงไปเล่นน้ำกันน้ำจะใสมากข้างหลังเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมุดลงไปดูความใสของน้ำตรงนี้นะฮะแพก็จะจอดพักกันตรงนี้แล้วก็ถ้าจะเดินทางต่อไม่แวะก็ไปต่อทางนู้น ใต้น้ำ
เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์สวยงามเฉพาะตัว จึงมีความหลากหลายของกิจกรรม นอกจากจะได้กระโดดน้ำคลายร้อนสนุกสนานกันแล้ว ยังเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ซึมซับกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด
สุดยอด น้ำใสมาก
เวลาเราลงไปว่ายน้ำมาเหนื่อยๆลงไปดำน้ำดูหินกลมๆ น้ำใสๆลงมา ถ้าได้ แตงโม ช่ำๆ โอ้โห สุดยอด ชีวิตที่ดีจริงๆเลยมีหมดเลยธรรมชาติน้ำใสสวยเย็น แล้วก็ห้อมล้อมด้วยป่าเขา แตงโมช่ำๆไปแล้วกัน แล้วก็นั่งชมธรรมชาติไปเรื่อยๆ เบื่อๆร้อนๆก็ลงน้ำอีกรอบนึง นอกจากการล่องแพที่คลองวังเคียงคู่แล้ว ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมผจญภัยสุดมัน สไตล์ adventure อย่าง เอ ที วี ให้ลองขับขี่ท่ามกลางธรรมชาติสวยๆ อีกด้วยครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นการเดินทางอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็นเป็นเทรลที่อยู่ในกึ่งเขาเรียกป่าสุมลุมของที่พังงานะฮะ อันนี้อยู่ในอำเภอท้ายเหมือง เราจะขี่เป็นเทรลไปเรื่อยๆ บางช่วงอาจจะมี ไปข้างๆน้ำบ้าง แล้วมีแพ พายกลับมาบ้าง เป็นบรรยากาศกึ่งสวนกึ่งป่า มาพังงาที่นี้ครบเครื่องครับ ไป
ออกเดินทางกันต่อไปที่หมู่บ้านท่าดินแดง อีกแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ ด้วยลักษณะของพื้นที่ที่เป็นแหลมยื่นออกไปในทะเล จึงทำให้ที่นี่ล้อมรอบด้วยต้นโกงกางที่ขึ้นกันเบียดเสียดกันหนาแน่น และเขียวชอุ่มไปทั่วทั้งบริเวณ
ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ อยากจะแวะมาดูหลังจากเกิด สึนามิ เพราะว่าเดิมทีตรงนี้จะแน่นไปด้วยป่าเสม็ดแต่พอหลังเกิดสึนามิมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น เป็นอีกธรรมชาติหนึ่ง ก็คือมีหญ้าขึ้น ต้นเสม็ดมันไม่สามารถขึ้นได้ก็จะมีขึ้นห่างๆไปเมื่อกลายเป็นทุ่งหญ้า ออกมานะฮะมองเห็นทุ่งหญ้าสุดลูกหูลูกตา ก็สวยดีอันนี้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติลำปีหาดท้ายเหมืองก็ต้องนั่งเรือข้ามมาได้สองที่ข้ามข้างหน้าก็ได้มาตามลำคลองข้างหลังก็ได้มาจากท่าดินแดง นั่งเรือเข้ามาประมาณเกือบยี่สิบนาที เดี๋ยวต้องลองเดินชมชมดูแล้วก็ มีโอกาสก็จะได้เห็นภาพมุมสูงของทุ่งบนนี้ด้วยนะครับ
ท่าดินแดงเป็นหมู่บ้านเข้มแข็งที่เคยได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์สึนามิแต่ด้วยด่านธรรมชาติของต้นโกงกางที่ป้องกันไว้ ทำให้บรรเทาความรุนแรงลงและสามารถผ่านพ้นมาได้ชาวบ้านที่นี่จึงร่วมกันฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าชายเลนให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมอีกครั้ง เมืองเก่าตะกั่วป่าเป็นอีกเมืองเล็กๆที่มีเสน่ห์ชวนค้นหาทั้งในด้านวิถีชีวิตวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมเมื่อครั้งในอดีตยุคที่กิจการเหมืองแร่ดีบุกเฟื่องฟูตะกั่วป่าเป็นเมืองท่าที่สำคัญของภาคใต้ในการค้าขายและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างตะวันตกและตะวันออกเข้าด้วยกันอย่างลงตัวจนทำให้ที่นี่กลายเป็นอีกแลนด์มาร์คที่น่าสนใจครับ
ทริปนี้มาที่พังงาโอ้โห มีหลากหลายรสชาติมากมีความทั้งสนุกทั้งเหนื่อยบ้างแต่แต่เวลาเหนื่อยเนี่ยมันได้ความความแปลกใหม่ในเรื่องของการเดินทางไม่ว่าวันแรกเนี่ยออกไปพายเรือที่ถ้ำลอดใหญ่และจากถ้ำลอดใหญ่เนี่ยก็เดินทางมาที่ท้ายเหมืองคือไม่น่าเชื่อว่าที่พังงาเนี่ยมีลำห้วยลำธารที่มันเป็นธารน้ำใสๆน้ำจืดโอ้โหล่องแพแล้วมันมีความสุขมากผมชอบมากๆนะโอ้โหมันสุดจริงๆ จากนั้นก็นั่งเรือไปที่ป่าเสม็ดขาวแล้วก็ทุ่งหญ้าที่เกิดขึ้นหลังจากสึนามิฮิตจากนั้นก็ที่ขาดไม่ได้คือต้องมาตรงนี้ก็คือตะกั่วป่าตะกั่วป่าเนี่ยเป็นเมืองที่ สุดยอดจริงๆของการเก็บรักษาในเรื่องของตึกเก่าไม่ว่าจะเป็นทั้งตึกทั้งถนนนอกจากนั้นตามตอกตามซอกตามซอยมีกราฟฟิตี้สวยจริงๆเหมือนแบบนี้ถ้าอยากจะเห็น แนวตึกยาวๆสวยๆ นี่ ด้านนี้เลยที่ตะกั่วป่าสวยมากๆ
ทริปนี้ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เกิดขึ้นและคงเสน่ห์ความเป็นพังงาไว้อย่างครบถ้วน ทั้งทะเลสวยน้ำใส หาดทรายขาวและยังมีกิจกรรมสนุกๆให้ได้สัมผัสอีกมากมายและนี่อาจจะเป็นเสน่ห์เพียงเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นถ้าไม่ได้ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองมาร่วมออกเดินทางไปพร้อมกับการอนุรักษ์วิถีชุมชนให้คงอยู่เพราะเมืองไทยยังมีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆให้ค้นหาประสบการณ์ความสุขอีกมากมาย